สวัสดีเจ้า วันนี้น้องตังและกับปีตาล จะมาทำเมนู โซะ
มะเฟืองเจ้า
อ่ะขั้นตอนแรก ใส่ น้ำตาลและก็พริกนะเจ้า ใส่ลงไปเลย
ใส่สักกึ่งจ้อนนะเจ้า
ต่อไปใส่น้ำห้านะเจ้า หลังจากนั้นเราก็จะใส่มะเฟือง เอาไปตานเท ปาโท หอมซะ น้ำห้าหอมขนาด คนเข้าไป เอาให้มันนัวนัว หมูเอี้ยมร้ายกระไรละ
อุ้ยปอละกะมองให้มองดีกับปอละ
ปอกระปอ เอาจานมา อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม ตาสว่างจ้า
เหมาะขนาด
หมอขนาด ไข่ที่ไข่ลับไข่ง่วงรอไปกินของส้มๆดูเนอะ น้องแนะนำกินนะเฟียงประมาณพี่น้อง จึงว่าตาสว่าง แปะ ขึ้นสมองเลย ประมาณพี่น้อง แล้วกินนี่ สว่างคาตาประมาณพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าเนอะวันนี้สวัสดีเจ้า บ๊ายบายจ้ะ